สบายดี มาพ้อบ่าวน้อยสาวรุ่งคือเก่า บ่าวน้อยสาวรุ่งมาวัดเชียงควนอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่รอบนี้บ่าวน้อยจะพาเข้ามาในนี่ ในหอที่บ่าวน้อยอยู่สูงๆนี่ อยู่สูงๆนี่ นี่ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาเข้าไปในเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยว่าในนี่มีหยังให้เบิ่งแด่เนาะ ในฮูนี่ ในฮูเข้าไปนี่ นี่เพิ่นจะมีป้ายบอกว่าระวังหัวต่ำเพิ่นว่า ไปเข้าไปนำกันเลย ตอนนั้นกำลังเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าข้างในมีหยังแด่อาจจะหูแคบแด่เนาะพี่น้อง ต้องได้คอยลง
แต่ทางนี้มันลงยากแล้วต้องคอย
มีทางลงได้สองทางแต่ว่าทางนี้เป็นทางที่จะได้เห็นอันใดอันหนึ่งเนาะ ขออนุญาตถ่ายเนาะ พอตากดิ ไป ลงมาสั้นหนึ่งละ มาฮอดสั้นนี่แหละ นี่ จะย่างอ้อมย่างอ้อมได้ เดี๋ยวเบิ่งขั้นใดที่ว่าบ่าวน้อยลงมา นี่ขั้นใด
เหยียบเอาเลยรุ่น
อาจจะคับแคบเลย เอาลงมาลงมา
เดี๋ยวมันก็
ลงมา
มา
ไปไปต่อ ลงไปอีกสั้นหนึ่งเนาะ
โอ้ย เจ้าลงยาวก็ทางเก่าอีก พิมพ์มาได้แบบนี้ทางนี้ลงง่ายกว่า
มาลงมาสั้นที่สองมาเลย
มีรุ่นลงมา
สั้นที่สอง
ลง คือเก่าเหรอ
มีอย่างไรมาเบิ่งนำกันได้พี่น้องนี่
ว่าเป็นลูกหมอนลูกละอะไรหมอนลูกนะวะ
โอ้เพิ่นฮ้องว่าหมอนรกว่ะอยู่ไหนนี่
เออหมอนลูกได้หัน
โอ้ขออนุญาตถ่ายทำเด้อ
กี้ลงมาได้ไหน
ผู้ค้านะขออนุญาตถ่ายทำเนาะ
ทางนี้ก็ง่ายกว่าทางนั้นคือกันแต่ว่ามันอึดอัดได้ละ
มีนรกกับสวรรค์ฉันมาเบิ่งรอบๆกันเด้อ
โอ้ย
อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เสี่ยว
ผู้ข้าบ่าวน้อยขออนุญาตถ่ายทำเด้อ เพื่อลงยูทูบยูทูบเนาะ อนุญาตปัดคำเด้อเป็นพ่อแม่พี่น้องได้เปิดไฟไว้เนี่ยเราจะมืดเด้อเป็นรูปปั้น เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งเนาะที่สวยงามทางด้านนอกเนาะ
ลงค่อยๆในทางนี้นะ อุ้ย ในงานนี้เป็นยักษ์ทางที่แล้วอีกแต่เอาน้องขึ้นมา เมื่อกี้เอาขึ้นมาเอง
เดี๋ยวยังมีอีกสั้นหนึ่ง
มึงเดี๋ยวมึงอะลงมาก่อนก่อนน้องลงบ่เป็น
เดี๋ยวได้ลงไปอีกสั้นหนึ่ง
มิกกี้ก็ลงหว่า
เออใช่เอามันขึ้นมา
ขึ้นขึ้นนะ
เดี๋ยวเราไปต่ออีกสั้นหนึ่งนะ
นี่ซันนี่อยู่พี่
อยู่ใส่
ระวังอย่าตามเด้อ
ไปลงทางไหนล่ะสู
ลงข้างเทิงสุดเลย
คือไปลงทางไหนสูไม่ได้ลงหมดนะลูก
อันเมื่อกี้มาก็ไผ
อืมเนี่ยค่อย
เอาหมุนลงมา กอดไว้ ค่อยๆ
ไม่ลงไป
ๆเออ
<laughs> คนน้อยก็มานำ
ไป ไปดูลงทางนี้ได้ มือมันแห้งแบบน้อยเข้าน้อยเข้าอ่ะ
มาลงไปอีกสั้นที่สามอ่ะจับน้องเนี่ย
กระโดดลงนี่บอกเลยค่ะ
อืม
โอ๊ย
อ่ะเบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้อง
คนนี้จับคนแล้ว
ลงไปฮอดลุมละมาอีก
เอามันลงมาเลย
น่าจะเป็นสั้นสุดท้ายบ่
บอก
สั้นที่สามแล้ววะ
ด้านที่สอง
สั้นที่สามแล้วจะนี่
นี่มันมีทางลงอีก
อ๋อยังโอ้ยังมีอีกสั้นหนึ่ง
มันแห้งน้อยเข้าน้อย
เดี๋ยวลงไปต่ออีกสั้นหนึ่งนี่
มันน้อยเข้าน้อยเข้า
นี่เข้ามามีทางเข้ามานี่ได้นี่ขึ้นได้ลงได้ทางนี้
ทางนี้เป็นนี่
แล้วลงเป็นสั้นสุดท้าย
มี
ตัวนี้
รูปอันนี้อยู่
สั้นที่สองเดี๋ยวบ่าวน้อยพาย่างรอเบิ่งรอบๆเนาะ
เรื่องขาลงกันอันนี้เป็นชั้นสุดท้ายชั้นสุดท้าย
โอ้ยมีวันจับให้เขาไปไหม
ชั้นสุดท้าย
เรื่องเขาลงขั้นหนึ่งกันเด้อคนคนลงมา
มีทางลงยุบอีกเลย
มีทางลงลงไปลุมอีก
อันหนึ่งเขาลงบ้านใจเย็นให้เขาเหยียบกัน
ไม่จะตก โต
บ่ตกบ่ตกค่อยๆ
มึงหันน้องเอาน้องมา
ไปลงไปลงไปอีกสั้นหนึ่งสั้นลุมน่าจะเป็นสั้นลุมสุดแล้ว
ไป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 
ไปอืม
ตามเรื่อง
มาไอ้กี้อันนี้ลงง่าย
อืม
อันนี้ลงง่ายมะคือซอกหาทาง
คนน้อยก็ลงน้ำขาวได้หมดเลย
ชอบซอกหาทางเข้ามันนะลูกอยู่จะทางอยู่ใส่แล้วค่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
พอจับน้องลง
เหยียบเหยียบเหยียบมา
มา
เออเหยียบ
ลงสั้นลงสุดแล้วบัดนี้
เหยียบ
คอยลงเด้อคอยลงเด้อ
เออเหยียบไป
ช่องอาจจะแคบอยู่น้อยหนึ่งเนาะเนื้อที่บ่หลายปานใด
มันหมดแล้ว
ลงมา
เจ้าขาลงลงลงทางแบบ มันต้องขึ้นคืนไหน
เอา
ทางออกอยู่ทางออกอยู่
เอาบ่แม่นทางออกอยู่นี่ติ
บอตายตาย
เอา
แรกจะเป็นของพวกครึ่งคนครึ่งนะเออครึ่งคนครึ่งงูสองแมนยาก
เอาแต่ละสั้นน่ะมีความหมายอย่างไรนี่สั้นนี้เด้
น่าจะเป็นนรกเพราะมีตะกะโหลกมีต้น
โอ้นี่นี่สั้นลมสุดนี่น่าจะเป็นนรกเนาะนี่
มีต้นนี้
ที่เพิ่นเฮ็ดภาพให้เห็น
สั้นนำเทิงเด็ก
เดี๋ยวประตูอยู่ชั้นถึงชั้นที่ลงมาเพื่อนถึงประตู
นี่ จะมีต้นงิ้วหนามเนาะเพิ่นจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะโอ้สั้นนี่เป็นสั้นลมสุดเป็นสั้นอันหมอนรกเลยเนาะนี่
ไปยี่ไป
เพิ่นจะเฮ็ดภาพให้เบิ่งเนาะ จะปั้นหุ่นปั้นนั้นให้เบิ่งเนาะ สั้นลุ่มสุดนี่จะออกบ่ได้เนาะ ก็ต้องขึ้นไปสั้นถึงอีกเนาะ เดี๋ยวบ่น้อยจะพากลับคืนขึ้นไปสั้นถึงเนาะทางออกจะอยู่สั้นถึง ไปขึ้นไปคือเก่าบ่นี่ ไป ขึ้น ทางออก ทางออก อยู่ทางนี้ นี่มาทางนี้
มาไปลง
พี่มาพี่ทางออก
ไปมันสูงเว้ย
อ่ะลุกลุกเดี๋ยวให้ค่ะอ๋อหัวตา
หัวตามเลยหัวตาม
ย่านขึ้นมาแล้วย่านเลย
ไปไปหาทางออกได้บ่ดิ
ออกเห็นเนาะ
อืมลงเข้าไปข้างในพุ่นแล้วบ่มีทางออกบ่นี่
กลับขึ้นมาคือเก่า
เออ
ออกแล้วเป็นย่าน
งามงามในเย็นสบาย
งามเนาะ
เออ
คนมาไม่เถื่อเลย
บรรยากาศเย็นดี
ครั้งแรกครั้งแรกเธอมีบุญหลายเออบุญหลายได้
อันนี้
ไปหาทางออกบ่เลย
สั้นหมอนรก สั้นสุดบ่นี่
เออสั้นสูง
โอ้แต่ละสั้นมี สั้นมรดกสั้นสวรรค์
เออต้นงิ้วหนาม
มีต้นงิ้วน้ำนำไหม
ต้นงิ้วหนามโขกเรียกเลย
อืม
อันนี้สั้นหมอนรกเด้ออยู่ในวัดเชียงควน
วัดเชียงควร
วัดเชียงควนพี่น้องแหล่งท่องเที่ยวนี่
สามสี่ต้น
ทางออก เห็นแล้วทางออก
ต้นงิ้วหนามหลายอัน
ออกทางนี้
โอ้โอ้ปากหยักเด้นี่แหละปากหยักขึ้น
นี่เป็นทางออก ข้างนอกบ่าวน้อยก็เคยถ่าย ลงไปแล้วเนาะ ข้างนอกบรรยากาศข้างนอกเนาะถ้าอยาก เห็นบรรยากาศข้างนอกอะกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อ อ่ะสุดท้ายนี่บ่าวน้อยสาวรุ่งก็ขอขอบมกขอบใจเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ขอให้เพื่อนๆจงโชคดี ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายขอบใจ